ไปให้น้องชายซ้อนด้วย น้องชายก็จับพวงมาลัยเหมือนกันเหรอ เออ โอ้ โอ้มีไฟข้างหลังด้วยเชลีนหันไปดูไฟข้างหลัง นี่ดูไฟขึ้นดิ เออ The horn on the bus go beep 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 up and down up and down the people on the bus go up and down all day long เชลีนแชร์น้องหน่อยเร็ว มาแชร์ แล้วยังไงคะเชอสอนน้องยังไงลูก อย่างนี้เหรอแล้วน้องกดไม่เป็นทำไงคะ เออ แล้วเชลินจะขอน้องคืนทำไงลูก
น้องชายขอหน่อย
ขอหน่อยค่ะ
ขอหน่อยค่ะ ไม่
แล้วทีนี้เชอรินจะแชร์น้องยังไงคะแชร์
เดี๋ยว
เก่งมากลูก
ไม่ละอะ ติม
คืออะไรอะลูก
ละอาจจะตีไง
อาจจะตินคืออะไร ฮะ
ร้านไอติม
ร้านไอติมทำไมนะ
เดี๋ยวที่เอามาจากร้านไอติม
อ๋อใช่ใช่
วิ่งหกกัน หกกันแล้วจะเจ็บไหม
อืม
ไว้ให้เต้ค่ะคุยค่ะ
เจ๊ขอบคุณค่ะ
น้องชายจะเอา
ของน้องชายก็คือของใคร
เธอ
ของเชอรินก็คือ
น้องชาย
ใช่เล่นด้วยกันนะคะ
ช่วยกัน
ใช่ เก่งมากเลยเชอริน
นี่สิดูที่กระโดด
เชอรินน่ารักสุดๆไปเลย ไงลูกสนุกไหม Daddy shark ตึ๊ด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 
Daddy shark Daddy shark Daddy shark Grandpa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  shark
Mommy shark ตึ๊ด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  Mommy shark.
Mommy shark Mommy shark Let's go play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  ว้ายน้องให้มามีอันหนึ่งเร็ว ขอบคุณครับใช่มามีขออีกอันหนึ่งได้ไหม ขอบคุณครับน่ารักมากเลยมามีอยากได้อีกแค่อันหนึ่งโอเค ขอบคุณครับ เล่นทรายครั้งแรกของชันชายครับ bye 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 เธอ bye bye ชายชอบเหรอลูก
เออ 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 อย่าเตะ อย่าเตะเดี๋ยวโดนเข้าหน้าน้อง เออ
โอ๊ย
ใส่เธอชอบ เธอชอบเหรอ เค็มไหมเชลีน น้ำเค็มไหมน้ำเค็ม
โอ้ยเงินแรงเงินแรง โอ้ย อุ้ยชลินรอน้องด้วยเร็วเก่งมากเก่งมากเก่งมากมาเลยลูกมามา เร็วเร็วเร็วเก่งมากเลยค่ะเห็นตามเจเจมาเลยค่ะ เก่งมากเลยชายเดี๋ยวเดินเร็วแน่นอนเป็นอย่างเงี้ยเดินเร็วแน่ๆมามีบอกเลยมาเร็ว balance ตัวขึ้นมา balance ตัวขึ้นมาอย่าให้รถกระโดดเก่งมากขึ้นมาเลยมา ไถมาเลยโอ้โหเลี้ยวด้วยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว เก่งสุดๆไปเลยใช่ไหมครับหุยเล่หุยหุยหุยเล่หุยฮะหุยเล่หุยฮะหุยเล่หุยเดินเลยครับ The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round.
The wheel on the bus go round and round, all through the town. The motor on the bus go vroom, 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 vroom. The motor on the bus go vroom, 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 all through the town. The horn on the bus go beep, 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 Beep. The horn on the bus go beep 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 all through the town. อย่าเพิ่ง The baby on the bus go where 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 where. The baby on the bus go where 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 all through the town. อย่าเพิ่ง
ใช่ <laughs> ชี้นิ้ว เออ ชอบแวะลูกอะ มาหามีนะ เก่งมาก ยังไม่11 เดือนดีเลยนะเนี่ย ไปกดเครื่องฟอกมามีอีก <laughs> เฮ้กดเครื่องฟอกมีเหรอ <laughs> เก่งมากเลย เก่งมากเลย ไป ไปต่อเลยครับ เป็นปวกเหรอ ขึ้นมาอ้ายเดี๋ยวฟันหัก นี่ไง อันนี้คือเจ็บจริง เจ็บจริงแหละ เลือดน่าจะไหลเนี่ย อันเนี้ย ฟันหักด้วยเลือดไหลด้วยเนี่ย ไม้หลุดเลยเนี่ย กัดจนไม้หลุดเลย เนี่ย หลักฐานเนี่ย
จำจำจำ จำจำจำอ้าว จำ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  จำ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 
The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all through the town.
สะบัดสะบัด
จะบอกเลย
ไหน
นะสะบัด
ไม่อยากพี่ติด
ได้ไหม อ่ะ มาสะบัด สะบัดกัน เฮ้ย
ขอบคุณครับ เอาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
กราบอีกทีหนึ่ง กราบกราบ กราบอีกทีหนึ่ง ใช่ครับ